งามอยู่เด้นี่พี่น้อง มันผู้ใดเสียวไปเลี้ยง ปาดงัวแม่ม่านพี่น้อง งามหลาย อ้วนอุ้มรุม งัวแก่อ้วนเลี้ยงอ้วนดีมันก็งามเนาะพี่น้องเบิ่งดู อ้วน อันนี้ก็อ้วน คืออ้วนดีแท้
มันมันครับ
ตัวเท่าไรจ้ะเนี่ย สามสิบเอ็ดห้าร้อยโอ้ยงัวถือกพี่น้อง ก็ซื้อหลาย งัวงัวสามสิบเอ็ดกระตัวใหญ่โพด ก็งามโพดเนาะ งัวถือกพี่น้องงัวถือกเบิ่งตัวงัวสามสิบเอ็ด ว่าได้ตัวอยู่ ตัวผู้ งัวผู้ซ้ำนี่ งัวผู้ซ้ำนี่เท่าใดนี่
งัวผู้ส่ำนี้เท่าใดครับ
อ้วน ผู้ใดบูผู้ขายเจ้าของเพิ่น เราผู้จักราคางัวแต่ว่าผู้ขายตั้งแต่ก็เลาะอยู่พี่น้องเพิ่นไปหาเลาะงัวมาขาย แต่ว่าก็รู้แล้วล่ะพอพอสำรวจพอรู้แล้ว นี่ได้หาตัวหนึ่ง งัวผู้ หนาดี
เพิ่นบ่อยู่
เพิ่นบ่อยู่เจ้าของเพิ่น งัวหลายพี่น้องงัวหลาย มีแต่ตัวงาม เออ
หมื่นสี่พันห้าร้อย
เป็นงัว
เท่ากับโชคเลย
โอ้ใหญ่ก็สวกหลายอยู่ เหินมาอยู่จังที่ซื่อๆง้อหนามันคือเป็นตาหักแต่เนี่ย
อืมเท่ากับโชคประมาณ
อ้วนดีเด้เนี่ย
อ้วนอยู่เด้
งัวผูพี่น้องงัวผูมีแต่ตัวใหญ่ งัวแม่
ถ้าเรามาตัวข้างใน
ฮะ
ตัวข้างใน
แม่สาวทับไปแล้วพ่อ
ทับแล้วหลายใหญ่ปาน
ครับทับแล้ว
ตัวผู้
ใหญ่ปานนี้บ่พอผู้บ่าว
เรียกจิตหีดก้อนหอดนี่เรียกเท่าไหร่ ถามไป ราคาฮะ ราคางัวผู้ไหม
อันนี้เท่าไหร่
อันนี้ นี่ผู้ถาม เขาเจ้าเว้าแต่กันพี่น้องนายห้อยเขาเจ้าเว้าแต่กันนายห้อยขายให้นายห้อย
เจ้าหามาให้กัน
ฮะ
เขาเจ้าหางัวมาให้กันคนเขาต่อกันอยู่แล้วต่อขาม
ขายไหมเนี่ย
แม่นเขาเจ้า
นี่ดำคอดำ
เขาเจ้างัวตะเลือด
โต
ฮะ
ว่า
เอาคุณยายเท่าใดคะนี่ซ้ำนี่
ยังดำ ตัวนั้นหมื่นห้าร้อยสอง
เออตัวนี้สิบสอง
แมนตัวนั้นก็สิบสอง
แสดงว่างัวส่งขยับขึ้นเด้นี่เนาะ
นะ
ขยับขึ้นบ่งัว
คันงัวแดงเครื่องดำมันก็ขึ้นแน่คันผี
ไข้ขึ้น
อืม
แดงมันก็ถือ ตะกี้มันเศร้ากลัวมันได้รุ่น
อืม
เศร้าหามันลงต้น
มีแต่งัวแม่บ่ยาย
แม่เบิด
จังว่าว่าสิว่ามันงัวผัวมันงัวยายว่าสิถามราคาสวัสดีค่ะแม่ไปแล้ว
มีดำคอดำเบิดอีคนสิบสาม
มีแต่ตัวแม่หมด
แม่เบิดตาขางหัวแล้วมาถูก
สิบสองสิบสาม
สองสิบสาม
สิบห้า
แมน
อืมมาหางัวผูมื้อนี่
น้ำดีน้ำใหญ่มันเลิก
เออตัวนี้สิบห้าพี่น้องอันนี้คือสิพอท่านแยกแม่แล้วนี่เนาะ
ก็
ตีเบอร์มาอย่างดี
อยู่นี่เขาเจ้าเฮ็ดเป็นงัวแยก
อืม จักมันแม่มาแต่ใส่
เขาเจ็ดห้าร้อยคือ
ตัวเกียรห้าร้อยขึ้นทันตัว
เพื่อน
นมแม่คือเหี่ยวตามหยาบเฮ็ดแม่นไม่ลูกหรอก
มันอันนั้นอัน
โซเกียรห้าร้อยว่าซั่นจ้ะ
อืม
ลูกงามมันให้ลูกงามดีแต่ว่าลูกพริกแดงแต่พอมันงามเออคืออีพรรษาแต่ว่านมมันบ่นมมันน่ะบ่งามคือว่า
มีผู้คุมฝูงตัวนั้นคุม
เออ
ตัวนี้เซาเอ็ด
เจ้าเอ็ดก็เริ่มแพงแล้วพอเราซื้อไปเที่ยก่อนเราซื้อไปบ่แพงปานนี้งัวเยอะคนมาซื้องัวหลายเอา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 
อยู่อยู่อยู่ครับ
<laughs> คนได้เงินดิจิตอลงัวเริ่มขยับจักหน่อยหางัวผู้พี่น้องมื้อนี้ยายมนมาหางัวผู้นำเด้มื้อนี้ตัวนี้มันก็ตัวนี้มันกำลังขึ้นนี่ตัวผู้หน่อย
ห้อยมันขึ้น
มันขึ้น ตัวนี้เท่าใดฮึ ตัวผู้
อันนี้ของผู้ใดครับ
อันนี้ขายเพิ่นแล้วครับยังแต่ตัวนี้ เอาบ่ อันนี้ห้องสิบหก หมื่นหก หมื่นหก ขายหมื่นสองห้าร้อย เออ แต่ตัวนี้ตัวเดียวขายไปแล้ว กับตัวนี้ เก้าพัน
มันบ่หู
มันจ่อย
มันจ่อยพ่อแม่เป็นสูงไปว่าหมื่นกว่าบาท
งัวแม่เท่าใดคะ
หมื่นกว่าหรือว่าหมื่นกว่าบาทเดี๋ยวต่อกันอยู่บ่บ่บ่ผม
เป็นตาเอาไปเลี้ยงอยู่เนาะ
นี่ครับผมซื้อว่าเลี้ยงซื้อตัวนี้
แต่ว่าอันนี้คันเราซื้อไปเรา
ซื้อตัวนี้ แยกแยกลูกมันออกบ่มีปัญหาอย่างนี้ว่าหัวโล้นหมื่นกว่าบาทครับนี่ หัวหัวโล้นพร้อมนี่ครับแม่นครับรับประกันบ่มีปัญหาหยังลูกมันนั่นลำปี
แม่มันขึ้นบ่
ลูกมันเป็นลำปี
ม่านไปนี่
มันอ่อนลูกมันอ่อนลูกมันสามเดือน
โอ
ลูกมันเป็นลำปีตายแหม
้
ลูกมันหัวตะยุกเหมือนน้องนี่เพียง ลูก
สมพอ
อืม
ลำปีกิน
มันขึ้น
มันขึ้น
บ่น้ำเมือกมันขับน้ำเมือกออกมา
บ่มันขับน้ำเมือก
แม่นตัวเนี้ยว่าไม่มีปัญหาเขาซื้อเก่า นี่รับประกันไม่มีปัญหาไอ้บอกไอ้รับประกันเลยเมื่อตัวนี้ลูกมันตายครับตายไปเลยสามสี่หมื่นนี่
โอ้ลูกมันหัวตะออกลูก
ขายขายหรอกยังแต่บักจ้อยเอาบักจ้อย
ท้ายนี้ก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดกระดิ่งไว้
ยังตัวนี้เอาบ่ ตะกี้มึงว่าถามมึงยางไหนยางหลังอยู่
เพื่อสบายดีฟาร์มมีคลิปวิดีโอด้านใดก็สิได้เด้งให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็มาลากันด้วยงัวงามนี่แหละจ้าสวัสดีจ้า